สวัสดีครับ วันนี้ครูจิ้นก็มีโจทย์ในระดับ Q นะครับ มาให้กับทุกคนลองทำดูนะครับ โจทย์ในข้อนี้เป็นโจทย์ที่ไม่ซับซ้อนนะครับ เหตุผลเพราะว่าดำเนี่ยถูกล้อมอยู่ใช่ไหมครับจำเป็นต้องสร้างรอด แล้วก็ดำแล้วมีอยู่แล้ว1ห้องนะครับ มีอยู่แล้ว1ห้องเนี่ยที่ A18 นะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่ขาวเนี่ยได้เดินก่อนใช่ไหมครับ เบียดเข้ามาเรารับเนี่ยเห็นไหมครับ A19 ตรงนี้เป็นแล้ว1ห้องนะครับ แล้วเป็นห้องจริงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดประสงค์ของดำเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสร้างห้องที่2ครับ ตัวนี้เป็นดำได้เดินก่อนนะครับ จะมีวิธีไหนครับที่ทำให้ดำสามารถสร้างห้องที่2ได้ครับโอเคครับ เรามาดูคำตอบนะครับ เทคนิคตรงนี้เนี่ยเรียกว่าการสละหมากนะครับ เพื่อให้ได้มือนำโดยการเดินที่ดำหนึ่งในรูปนี้นะครับ ตัดออกมาเลย ขาวทำไงครับ ขาวเนี่ยต้องเดินที่ขาว2นะครับ อ้าวขาวอาตาลิเลยได้ไหมตรงนี้ ถ้าอาตาลิตรงนี้ก็จะโดนดำหลอกนะครับ เพราะว่าดำก็จะได้อาตาลิฟรีทีหนึ่ง ถ้าขาวเชื่อมดำก็สร้างห้องที่2ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเดินที่นี่ก็เห็นไหมครับ ห้องที่2เกิดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปตรงนี้ก็รอดง่ายไปครับ ขาวก็จะใช้วิธีการเดินตอกมาแบบนี้นะครับ ที่ขาว2ดำจะทำไงต่อครับดำก็ต่อขึ้นมาที่ดำ3นะครับ คราวนี้ตอกมาเนี่ยก็ยังขู่ที่สร้างห้องอยู่ดีนะครับ ที่ E18 เพราะว่าเป็นมือนำใช่ไหมถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดว่าขาวไม่เดินเนี่ยดำเดินที่เนี่ยก็ขู่จะกิน4เม็ดถ้าตรงนี้เชื่อมตรงนี้ก็ได้ห้องอยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จริงๆไม่ต้องเดินที่ดำ4ก็รอดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นมือนำของขาวอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่า E18 เนี่ยเป็นหมากบังคับ แน่นอนขาวก็ชิงเดินก่อนครับ แต่ว่าดำปิดที่ F18 ตรงนี้ก็เป็นมือนำเช่นกันครับ ถ้าเกิดว่าขาวเนี่ยจะทำลายห้องที่2เนี่ยดำก็จับกินเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปนี้เนี่ยขาวก็จำเป็นที่จะต้องมารับก่อนนะครับ1ทีที่ขาว6แล้วก็ดำก็สร้างห้องที่2นะครับ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นห้องจริงนะครับสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดขาวเดินที่นี่ดำก็ปิดนะครับ เบียดเข้ามาก็ปิด สุดท้ายเห็นไหมครับ ก็ได้ห้องจริง2ห้องที่ตำแหน่ง A และก็ B นะครับ ตรงนี้สร้างรอดได้เรียบร้อยแล้วครับ เทคนิคนี้ก็คือการสละหมากนะครับ คุณงามความดีเนี่ยต้องยกให้กับดำหนึ่งเพราะว่าเป็นการที่ทำให้ขาวเนี่ยต้องมานั่งจับกินทำให้ดำ5ตรงนี้นะครับ เดินแล้วเนี่ยได้มือนำเมื่อได้มือนำเสร็จก็เลยมาเดินสร้างรอดที่7ได้อีกที พูดง่ายคือได้เดิน2ครั้งครับ คราวนี้เรามาดูนะครับรูปที่เรามักจะเจอผิดกันบ่อยๆเนี่ย นั่นก็คือ พอเราถูกล้อมเนี่ย เราก็มักที่จะเดิน เบียดขึ้นมาตรงๆเลยโจมตีเขาตรงๆใช่ไหมครับ แน่นอนว่าพอหมากมันแน่นเนี่ย เราอัตริไล่ขั้นบันไดหรืออะไรก็ตามเนี่ย ปกติมักจะเจอกับหมากของขาวเพราะฉะนั้นขาวก็ไม่กลัวเขาก็จะเบียดมาได้เลยนะครับพอเบียดมาเสร็จดำเดินที่นี่ ต่อขึ้น นะครับถ้าไม่ต่อขึ้นสมมตินะอัตริที่นี่เห็นไหมครับ อัตริทีเขาก็เชื่อมกันได้ใช่ไหมครับ ถ้าอัตริด้านนี้ก็สุดท้ายก็ค่าเท่าเดิมนะก็ต่อขึ้นเลยก็ได้นะครับ เผื่อว่าในกรณีที่ขาวลืมเราอาจจะได้กินก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อขึ้นมาแบบนี้ค่าเท่าเดิมนะครับ ขาวก็ต้องรับหมากก่อนนะครับไม่งั้น3เม็ดตาย ดำจับกิน1เม็ดขาว ทำลายเสานะครับโดยการอัตริเพื่อทำให้เกิดเป็นห้องปลอมนะครับ ดำกินขาวแทงเข้ามาแบบนี้นะครับทำให้ ดำเนี่ยไม่สามารถสร้างห้องที่2ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปนี้ ดำตายหมดแล้วนะครับ มีห้องจริงนะครับที่ A19 แค่ที่เดียวนะครับส่วนห้องที่ เครื่องหมายกากบาทตรงนี้เป็นห้องปลอมนะครับ ที่เหตุผลที่เป็นอย่างนี้นะครับเหตุผลเพราะว่า เราจะสร้างห้องเนี่ยโดยปกติในวงล้อมของคู่ต่อสู้เราจะสร้างยากเพราะว่าเราเดินหนึ่งทีเขาก็ทำลายหนึ่งที ครับลองย้อนกลับไปดูคำตอบที่ถูกต้องนะครับเขาใช้ดำหนึ่งเนี่ย เป็นหมากที่ ยอมตายนะครับแต่เป็นการยอมตายเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ กลุ่มหลักของเราเนี่ยได้มือนำแล้วก็ไปสร้างรอดได้นั่นเองครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่โจทย์หน้านะครับสวัสดีครับ